อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้คุณพ่อแนะนำตัวสักนิดนึงว่าคุณพ่อเป็นใครอะไรยังไงคะ
ว่า
ค่ะพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัว
อ๋อ พ่อเป็นพ่อ น้องแพรว แพรววนิตเรืองทอง มาจากชุมพร วันนี้ดีใจมากที่มาส่ง เพื่อให้เขาไป หามงให้ได้
ค่ะ
มงสอง
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอให้น้องแพรวทำให้เต็มที่คว้ามงสองมาให้ได้ค่ะ
นี่ค่ะน้องสาวคนสวยค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่แพรวค่ะ เพราะว่านี่คือความฝันที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา ซึ่งถ้าเขาทำสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ และอีกก้าวหนึ่งที่กำลังจะอยู่แค่เอื้อมแล้ว เขาก็คือส่งกำลังใจแบบเต็มที่มาก ๆ ให้เขาค่ะ อยากให้เขาทำให้สำเร็จค่ะ
ในฐานะน้องสาวเราอยากฝากอะไรถึงพี่แพรวเป็นพิเศษไหมเพราะว่าเอาจริงๆกว่าพี่แพรวจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมันฝ่าอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ฝากว่า ความฝันของหนูกับของพี่แพรวอะคล้าย ๆ กัน แล้วก็วันเนี้ยการที่พี่แพรวได้มงมาแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เสมือนกับว่าหนูก็ได้มงมาด้วยเหมือนกัน ก็คือเป็นความหวังของครอบครัว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ตื้นตันดีใจมาก ๆ แล้วก็ ขอให้ถือว่าถ้าได้มา 2 มงก็แบ่ง กันก็ได้ <chuckles> เดี๋ยวมงในประเทศเดี๋ยวน้องดูแลให้ถ้าพี่แพรวได้มาก็คือ
อืม
ถือว่าที่สุดของที่สุดของความสำเร็จแล้วค่ะ
อืมแสดงว่าเราเองก็ชอบการประกวดนางงามเหมือนกัน
ค่ะ ก็ได้ค่ะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในส่วนของวงการนางงามถูกไหม
ใช่ค่ะ ยังค่ะ แต่ว่าเห็นพี่สาวก็คือมันเสมือนตัวเองเข้าไปอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เป็นพี่น้องก็คือจะแชร์ประสบการณ์คุยกับพี่แพรวตลอดว่าเป็นยังไงเจออะไรบ้างต้องมีเสียสละนู่นนี่นั่นเขาก็เคยแบบเหนื่อยแล้วก็โทรมาคุยด้วยว่านี่นะต้องอดทนต้องเสียสละต้องทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างทุกๆความเหนื่อยที่เกิดขึ้นน่ะเขามีความสุขแล้วเขาก็ตั้งใจแล้วก็แบบ แล้วก็ฝากขอบคุณทั้งแฟนคลับที่เป็นเพื่อนน้องด้วยแฟนคลับที่แถวๆบ้านด้วยฝากขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่แบบมาผ่านน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอบๆที่เขาแบบอาจจะไม่ได้เข้าถึงในส่วนนี้ก็คือเขาเต็มที่มากๆจริงๆค่ะ
อืม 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 อืมคุณแม่ล่ะคะมีอะไรอยากฝากไปถึงน้องแบบพิเศษไหมคะ
<chuckles> ฝากพิเศษเราให้น้องสาวตอบแทนดีกว่า
<chuckles> เหมือนกันเหมือน
คุณแม่
<laughs>
กัน
เขินนิดนึงค่ะงั้นให้คุณพ่อ
ดีใจ ดีใจ
เหมือนกันเหมือน
ฝากพิเศษหน่อยพ่อ
ดีใจจนพูดไม่
กันครับมันตื่น
เหมือนกัน
ออกค่ะเหมือนกัน
เต้นพูดไม่ออกเหมือนกันครับ
อ่
ค่ะ
ครับขอบ
พูด
า
คุณมากครับ
เดียวกัน <chuckles>
ค่ะ โอเคนะโอเคค่ะ